Facebook Page Ver.Smartphone ตอนที่ ยี่สิบแปด สอนการตั้งค่าโฆษณาเมนูเชื่อมโยงบัญชี Instagram ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเชื่อมโยงนะครับ Instagram กับเว็บ Facebook Fanpage ของเรานะครับในโปรแกรม Facebook Ad Manager นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดไอขวามือบนได้เลยนะครับ จะมีโปรแกรมนะครับ มากมาย เช่น How to Pro พี ซี Series นะครับ Facebook Series นะครับ จัดเต็มนะ Line Official Account Series กว่า แปดสิบ ตอนนะครับ YouTube Series นะครับ แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายนะครับ โอเค ก็เปิดโปรแกรมเลยนะครับนะ Facebook Ad Manager นะครับ กดเข้ามาฮะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ผมจะ Copy นะครับ Playlist ไว้ด้านล่างของ Description นะครับ สามารถกดเข้าไปย้อนดูได้นะครับว่าใช้งานติดตั้งยังไงนะครับ โอเค เพื่อนๆก็กดซ้ายมือสุดเลยนะครับ เป็นเมนูนะครับ กดเข้ามา จากนั้นนะครับ กดคำว่าการตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปนะฮะ จากนั้นนะครับ จะเป็นโหมดของการตั้งค่าหน้าจอระบบต่างๆนะครับ ระบบการแจ้งเตือนนะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้ครับ บัญชี Instagram กลางจอเลยนะครับ กดเข้ามา จากนั้นนะครับ เราต้องเลือกเพจนะครับ ว่าจะเอาเพจไหนเชื่อมโยงกับ ไอ จี นะครับ นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ของผมได้ทำการ Sign in ไว้ในระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการดำเนินการต่อเลยนะครับ แค่นี้เอง หรือเปล่า มา มีคำถามอีกครับว่าต้องการให้สิทธิ์ไหมนะครับ กดปุ่มสีเขียวขวาสุดนะครับ ให้สิทธิ์ดังนี้นะจ๊ะ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ Facebook Fanpage ด้านบนสุดผมก็เชื่อมโยงกับ ไอ จี เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้นะจ๊ะ ก็ตามนี้นะครับน่าโอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ